เบอร์สุดท้ายครับวีเซอร์วิสป่าพยอมเฉาก๊วยกระบี่เล็กเมืองนนท์นะครับ เบอร์ 5A นะครับ ยังเหลือ 1A อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ของดีมีตอนจบนะครับ ความกดดันตอนนี้นะครับทั้งหมดนะความกดดันทั้งหมดไปตกอยู่ที่ เบอร์ 1A ครับ ตอนนี้นะครับในการวิ่งเที่ยวที่2ของวีเซอร์วิสป่าพยอมเฉาก๊วยซึ่งกระบี่เล็กเมืองนนท์ พร้อมครับ โอ้ยครับโอ้ย 7.189